มีอะไรให้ดูอันหนึ่ง รู้จักไหม อะไรอยู่ในนี้ <coughs> เคยเห็นไหม อาจารย์จารุพลเคยเห็นไหมเคยเห็น มีใครรู้จัก ถ้าวิศวะรุ่นโบราณนักศึกษาวิศวะ นี่คือสัญลักษณ์ของนักศึกษาวิศวะ ต้องมีไอ้นี่ เฮ้ยปิดประตู ปิดประตูปิดประตู สมัยนู้นไม่มีเครื่องคิดเลข สมัยอาจารย์เรียนหนังสือเนี่ย ไม่มีเครื่องคิดเลข Hewlett Packard ไอ้ Casio Casio ไม่มี งานวิศวะเนี่ย งานทางวิศวกรรมเนี่ยมันเริ่มมาเป็นร้อยร้อยปีละเป็นร้อยปี เขาคำนวณได้ยังไง สมัยก่อนมันก็คำนวณตัวเลขเยอะแยะเหมือนกัน คำนวณด้วยไอ้ตัวนี้แหละครับ เขาเรียกว่า slide rule slide slide ก็คือเลื่อน มันมี สุดละ มันมี ไส้ในที่เลื่อนได้ เนาะ มีสามชิ้น ไส้ในนี้เลื่อนได้กับมี ตัวนี้เรียกว่า hairline เอาไว้อ่านตัวเลข เลยเนาะ นะ แล้วข้างบนนี้เป็นสเกล เยอะแยะไปหมดเลย มีสองด้านด้วย เนาะ <coughs> เอาไว้ทำอะไร คำนวณทุกอย่าง เกือบทุกอย่างที่เครื่องคิดเลขคุณมี <laughs> คูณ หาร เบสิก หาค่า sin cos tan cot หาได้ หา e ยกกำลัง สิบ ยกกำลัง ถอดรูทหารูทต่างๆ ทำได้ด้วยไอเนี้ยอย่างเดียว ลากไปลากมาโยนไป นะ ปิดประตูเลย มีเพื่อนก็ต้องปิดปิดเข้ามาแล้วปิดเลยครับ เพื่อนมาให้เขาเปิดเอาเอง เนาะ แล้ว บนนั้นเนี่ย มันเป็นสเกลอย่างเดียวเลยอะ สเกลนั้นเนี่ยก็คือ เป็นขีดขีดอ่ะ อ่านเอา นะ นั่น คือ ความยากลำบาก ของวิศวะสมัยก่อนนะครับ เพราะว่า จะต้อง ทำงาน ด้วยอันนี้แหละ อาจารย์สงสัยเลยไปโหลดแอปมาเฮ้ยมีเว้ย มีแอป slide rule ด้วยเออเขาท่า สมัยนี้ พอมองเห็นไหม มันจะมีไอ้ตรงกลางนี่เลื่อนได้ แล้วก็มีนี่เป็น hairline เอาไว้อ่านตัวเลข จางๆหน่อยเนาะ <coughs> นะ <coughs> นั่นแหละคำนวณทุกอย่าง Amazing มากนะ นะลองไปดูคนโบราณนี่เก่งจริงๆนะ ไอ้เรื่อง สเกลเนี่ย อาจารย์พูดอันนี้เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวเราจะพบ chart chart นึงเรียกว่า psychrometric chart ซึ่งก็เป็นเครื่องมืออีกอันหนึ่งที่สมัยก่อนเนี่ยเราก็ใช้กันในการหาค่าอะไรต่างๆ ในสมัยก่อนนี่พวกกราฟที่ใช้เพื่อหาค่านู่นหาค่านี่จะมีเยอะมาก เพราะว่าการคำนวณมันยากมากไง จะคำนวณสูตรที่เราพบว่าง่ายๆใส่ตัวเลขกดเครื่องคิดเลขได้ค่าเนี่ยโอ้โหถ้าใช้ slide rule เนี่ยกว่าจะออกมาได้แต่ละค่าเนี่ยเหนื่อยนะ แล้วก็โอกาสพลาดก็สูง นะดังนั้นเขาจึง <coughs> สร้าง พวกตารางพวกกราฟพวกชาร์ตออกมาใช้เยอะมากถ้าไปดูเทคสมัยเก่าๆจะมีพวกนี้เยอะแต่สมัยใหม่นี่ไม่มีแล้ว ก็คำนวณเอา อันนี้ก็ เอามาให้ดูเป็นความรู้นะครับ <coughs> ว่า นี่คือเครื่องมือของ วิศวะ สมัยเก่า เก่าแค่ไหนก็ดูหน้าอาจารย์นี่แหละนะ แต่หลังหลังรุ่นหลังอาจารย์มาสักหน่อยเนี่ยก็ไม่มีละเลิกละเพราะเครื่องคิดเลขมันเข้ามาละ ราคามันก็ถูกลงนะครับ เวียนไปให้ดู ส่งต่อให้ดู มาครบหรือยังเนี่ยดูหลงเลงหลงเลง วันนี้เรามาเรียนต่อเนาะในเรื่องของ มันไม่มีรูป Dew point น้ำค้างจุดน้ำค้างเราเรียนมาแต่ เด็กแล้วใช่ไหม จุดน้ำค้าง คืออะไรครับ Dew point ภาษาไทยเรียกว่าจุดน้ำค้างใช่ไหม มันคืออะไร
เอ่อเกิดจาก
มันคืออะไร
มันคือ ไอ ไอน้ำเกิด
ไม่ใช่คำว่าจุดน้ำค้างคืออะไร เวลาเราพูดแล้วมันคืออะไรต้องเห็นภาพก่อนมันคืออะไรครับ มันคือหยด ไม่ได้ถามว่าดิว ไม่ได้ถามว่าน้ำค้างคืออะไร ถามจุดน้ำค้างคืออะไรครับ ควบแน่น มันคืออะไร จุดหลอมเหลวจุดไอ้คำว่าจุดจุดเนี่ยมันไม่ใช่จุดจุดจุด เวลาเราตีความหมายมันเนี่ยเราต้องเข้าใจ ฐานมันก่อน คำว่าจุดน้ำค้างมันคือ อุณหภูมิ ใช่ไหม มันคืออุณหภูมิ ค่ามันเนี่ยตอบเป็นอุณหภูมินะครับมันคืออุณหภูมิใด มีเงื่อนไขอุณหภูมิที่ เฮ้ยไหนว่าเรียนมาแล้ว มันคืออุณหภูมิที่ทำให้ไอน้ำ ในอากาศขณะนั้น เริ่มควบแน่นถูกป่ะ ใช่ไหมที่เรียนมาเป็นอย่างนั้นไหม <laughs> มันคืออุณหภูมินะครับ นะคืออย่างขณะนี้อากาศ โบกมือหน่อยโบกมือหยิบหยิบอากาศนะหยิบอากาศเออเนี่ยอากาศ ในอากาศนี้เนี่ยมีไอน้ำไหม มีไหม มีแต่เราไม่เห็นเนาะมันมีเราเชื่อว่ามันมีอ่ะ เออจะรู้ได้ไงว่ามีหรือไม่มีเอออันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวเราเชื่อว่ามันมีก่อนนะตามประสบการณ์ ที่อุณหภูมิขณะนี้ มีไอน้ำอยู่ ไอน้ำอยู่ในสภาพอะไรฮะเป็น น้ำที่อยู่ในนี้มีสภาพเป็นไอคือเป็นแก๊สนั่นเอง แต่ถ้าเราลดอุณหภูมิมันลงลดลงลดลงลดลงจนถึงอุณหภูมิหนึ่งเนี่ย มันจะควบแน่นได้ใช่ไหม อุณหภูมินั้นนะเรียกว่าจุดน้ำค้าง นะ นั่นก็คือน้ำค้างที่มันเกิดบนยอดหญ้า มันเกิดตอนไหนนะ ดึกๆนู่นแหละ ใช่ป่ะเออเพราะอุณหภูมิ บรรยากาศมันลดลง น้ำ ในอากาศมันควบแน่น เนาะ โอเคไหม ง่ายๆอย่างนี้แหละ นะ ไอ้สิ่งที่มีลักษณะใกล้เคียงคล้ายๆกันกับ จุดน้ำค้างอย่างเงี้ยนะคุณมีแก้วน้ำเย็นแก้วใส่น้ำแข็ง แล้วเดี๋ยวคุณก็มีน้ำมาเกาะข้างนอกข้างนอกถูกไหม เออน้ำข้างนอกมาจากไหนครับ ไอ้น้ำในอากาศที่ควบแน่นทำไมมันควบแน่น ก็อุณหภูมิตรงผิวแก้วนั้นเนี่ย มันต่ำถูกไหม มันต่ำกว่าจุดน้ำค้าง ควบแน่น นะครับ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไม่เกี่ยว ฝ้าที่กระจกรถมันก็เหมือนกันนะปรากฏการณ์เดียวกันนะใช่ไหม เราต้องเข้าใจมันนิดหนึ่งเรื่องนี้สำคัญ ในเรื่องปรับอากาศ เพราะมันคือเกิดการเปลี่ยนเฟสของน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ยจาก vapor ไปเป็น liquid ถูกไหม condense มันเกิดการ condense ควบแน่น อุณหภูมิในห้องนี้เนี่ย ตอนนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับ จุดน้ำค้างเป็นยังไงครับ อุณหภูมิขณะนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับจุดน้ำค้าง ฮะ ว่าไงนะ คำว่าเปรียบเทียบนี่แปลว่าอะไร เปรียบยังไงครับเปรียบเทียบ เออเหมือนผลต่าง เปรียบเทียบก็คือเปรียบมันมันสูงกว่ามันต่ำกว่าหรือมันเท่า มันเป็นไงฮะ สูงกว่าจุดน้ำค้าง แน่นอนถูกปะ ทีนี้ถ้าเราอยากเห็นน้ำค้างในห้องนี้เราทำไงครับ <laughs> อุณหภูมิลงลดอุณหภูมิลงจนกระทั่ง ถึงอุณหภูมิจุดน้ำค้าง ไอ้น้ำก็จะเริ่มควบแน่นถูกไหม จริงๆมันเกิดอย่างเงี้ย ไอ้น้ำที่หยดติ๊งๆอยู่ข้างหลังนะ ในเมื่ออุณหภูมิมันต่ำกว่าจุดน้ำค้างที่เนี่ย ไออากาศที่เข้าไปเนี่ยนะ พอไปผ่านคอยเย็นเนี่ยอุณหภูมิมันต่ำกว่าความร้อนที่สูญเสียทำให้อุณหภูมิมันลดลง จะควบแน่น อาจารย์กลับมาที่อากาศนี้ก่อน ในนี้เนาะมีอุณหภูมิหนึ่งเนาะอุณหภูมิมันเท่านี้แหละ ในนี้มีไอน้ำจำนวนหนึ่งใช่ไหม วันนั้นนั่นมันคือมีโอเมก้าตัวหนึ่งใช่ไหม เออมี relative humidity ตัวหนึ่งใช่ไหม เออนะ enthalpy แน่นอนมี คำนวณได้จริงป่ะ คำถามของอาจารย์คือ ถ้าเราลดอุณหภูมิมันลง ลดลงเปิดแอร์ให้หนาวเลยนะ ก่อนจะถึงจุดน้ำค้าง ก่อนจะถึงจุดน้ำค้างนะเกิดอะไรขึ้น นะมันเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลดอุณหภูมิลงเกิดอะไรขึ้น หนาว หนาวเออเกิดหนาวเออ โอเคหนาวทำไมหนาว ทำไมหนาว เพราะอุณหภูมิมันลดลง <laughs> ก็ที่ชัดๆนี่อุณหภูมิมันลดลงถูกไหม อันที่หนึ่งอุณหภูมิลดลงอันที่สองมีอะไรอีก เวลาเรามองความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีหลายอย่างไม่ใช่อย่างเดียวอุณหภูมิลดลงแล้ว ฮะ มันชื้นขึ้น มันชื้นขึ้นแปลว่าอะไรตัวไหน อ่าตัวความชื้นนี่มีตัวไหน เฮ้ relative humidity เพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือเท่าเดิม อาจารย์จะไล่ทีละตัวอุณหภูมิมันลดลงละ relative humidity เพิ่มขึ้นหรือลดลง อุยยากเว้ยเฮ้ย วายเอาใหม่เอาตัว enthalpy เพิ่มขึ้นหรือลดลง enthalpy ลดลงเพราะ อุณหภูมิลดเห็นไหมอุณหภูมิในสูตรแต่คุณจะเห็นเลยนะปุ๊บแต่มีตัวอื่นด้วย โอเมก้า เพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือเท่าเดิม โอเมก้า โอเมก้า ใครว่าโอเมก้าเพิ่มขึ้นได้ยิน หนึ่งสองสามสี่ห้าใครว่าโอเมก้า เท่าเดิม หนึ่ง สองสามสี่ห้า ขึ้นขึ้นขึ้นใครว่าโอเมก้าลดลง เยอะเว้ย โอเค หาคำตอบในหนึ่งนาทีเดี๋ยวนี้คุยกันโอเมก้าเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมหรือลดลงเพราะอะไร คิดเป็น science นะคิดเป็น thermodynamics นะ คุยกันหน่อยเร็ว เรื่องนี้สำคัญมากมันเหมือนง่ายๆนะแต่ถ้าเราเราไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยเวลาเราไปวิเคราะห์จะลำบากมาก อ่าช่วยหน่อยครับ อ่าพี่ยิมช่วยดูน้องๆหาคำตอบมา คนครับ เราจะประเมินว่ามันเป็นอย่างไรเราต้องเข้าใจมันก่อนโอเมก้าคืออะไร อ่าแล้วมันเกิดอะไร
คืออะไรครับอันนี้ ถ้าคุณจะคิดสามคูณสามต้องเป็นยังไง
คุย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 กันตอนนี้ให้คุยแล้วอดคุย ตอนไม่คุยคุยจังเลย รักกันมาก
เริ่มเริ่มน้ำเพิ่มขึ้น ก็ต้องเพิ่ม
อ่าได้เวลาแล้ว ใครว่าโอเมก้าเพิ่มขึ้น ยกมืออ่า ขอตัวแทนหนึ่งคนเชิญ คุณนั่นแหละ มาโอเมก้าเพิ่มขึ้น ใครว่าโอเมก้าเท่าเดิม คุณยกก่อนมาเลยมั่นใจมาก ใครว่าโอเมก้าลดลง ใครว่าโอเมก้าลดลง มีสองคนมาเลย ลดลงอ่ะคุณบอกลดลงนี่ โอเมก้าลดลงใช่ไหม มา อ่าโอเมก้าเพิ่มขึ้นเพราะอะไร
ครับเพราะว่า
ถ้ามีอันนี้ก็มาโชว์นี่
ครับ ครับเพราะว่าไอโอเมก้านี่มันคือ มันคือ mass ของ vapor ส่วนด้วย mass ของ dry air ครับก็ ถ้าอุณหภูมิมันลดลงก็จะ dry air ก็จะต่ำลง เพราะมันมีความชื้นมากขึ้น ครับก็เลยเพิ่มขึ้น
เรากำลังพูดถึงอากาศอันหนึ่งที่เรากักเอาไว้เนี่ย อุณหภูมิลดลง dry air มันหายไปไหน คุณบอกไอ dry air มันลดลงใช่ไหม มวลของ dry air มันหายไปไหน Conservation of mass มวลต้องไม่สูญหายและไม่โผล่ขึ้นมา อยู่ๆ mass ของ dry air หายไปไหน มวลของ dry air เปลี่ยนไปเป็น vapor โอ้ my god สกอตจำสิบทีเลย Dry air มันเปลี่ยนไปเป็น vapor ได้ไง มวลของอากาศ อากาศอยู่ในสภาพเป็นอะไรครับ มันเป็นแก๊สอยู่แล้ว เอาพลาดเดี๋ยวเว้ยพลาด ไอ้ชักงงอ่ะประมาณนี้ อ่ะคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเมก้าลดลง เพราะ
โอเมก้าลดลงเพราะว่า vapor มันลดลง
vapor มันลดลง vapor ไหนลดลง vapor ของน้ำ
ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่า เพราะว่ามันกลายไปเป็นมวลของ dry air
โอ้ my goodness มานี่เลย ยี่สิบทีเลยไว้ มวลของ มวลของน้ำกลายเป็นมวลของอากาศ เฮ้ย วิศวะเครื่องกล ตายแล้วกู เฮ้ย ซีเรียสนะเนี่ย มวล มวลไอน้ำมันกลายเป็นมวลอากาศได้เหรอ เฮ้ยจริงเหรอคุณคิดงี้จริง <laughs> มวลอากาศกลายเป็นมวลของน้ำโอ้โหมันซีเรียสนะเนี่ย มันเป็นไปได้เหรอ มันคนละสสารนะ ถ้ายังไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ต่อให้มันควบแน่นหรือมันระเหยหรือมันอะไรเนี่ย น้ำมันก็ยังเป็นน้ำ จริงไหม ต่อให้มันควบแน่นน้ำก็กลายเป็นหยดน้ำมันไม่มีทางกลายเป็นอากาศ น้ำระเหยขึ้นมามันก็เป็นไอน้ำมันไม่ใช่อากาศโอเคไหม อากาศ dry air คือ dry air นะ เออต้องเข้าใจนี่นะ อ่ะ โอเมก้าคงเดิม
ครับเนื่องจากก่อนที่จะถึงจุดไอ้น้ำนะครับ เอ้ย จุดน้ำค้างนะครับ มวลของ dry air มีค่าคงเดิมและมวลของ vapor ก็มีค่าคงเดิมครับ
เพราะอะไรถึงคงเดิม
ดังนั้น
<laughs> ทำไมคงเดิมเออ ยังยังตอบไม่จบยังตอบไม่ได้ ทำไมมันคง ทุกอย่างต้องมีเหตุผลต่อให้คุณตอบว่ามันคงเดิมคุณต้องมีเหตุผลว่าทำไมมันคงเดิม
เพราะว่ายังไม่ถึงจุดน้ำค้างครับ
มัน เออเออเอาเอาไม่ใช่
เพราะว่ามันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับอาจารย์
เออประมาณนั้นมั้ง ตบมือให้เพื่อนหน่อยประมาณนั้น ลดอุณหภูมิมันมวลของอากาศเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะมวลมันเท่าเดิมแต่อุณหภูมิมันลดลง มวลของไอน้ำ มองไอน้ำนะทีนี้ เอ็ม วี เมื่อยังไม่ถึงจุดน้ำค้างมันก็ยังไม่ควบแน่น มวลมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงไหม ไม่ ก็เท่าเดิม เอ็ม วี ก็เท่าเดิม เอ็ม เอ ก็เท่าเดิม เอ็ม วี ส่วน เอ็ม เอ คือโอเมก้าเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนโอเคไหม อันเนี้ยเป็นเบสิก พื้นพื้นที่ต้องเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจหลักเบสิกอย่างนี้คุณไปเจอระบบที่มันซับซ้อนเนี่ยคุณจะมีปัญหามาก และท้ายสุดจริงๆก็คือคำนวณผิดหมดเลย เอาใหม่ หนาวเกินไป หนาวเกินไปว่าโอ้โหมันลดลงมาสิบองศาแล้วไม่ไหว เพิ่มอุณหภูมิหน่อยใส่ฮีเตอร์เปิดฮีเตอร์ขึ้นมา ให้อุ่นเลย ให้อุ่นเลย โอเมก้าเปลี่ยนไหม โอเมก้าเปลี่ยนไหม โอเมก้าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน โอ้ยเข้มแข็งชัดเจนมั่นใจหน่อยโอเมก้าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เออไม่เปลี่ยนนะ ทำไมไม่เปลี่ยน ก็ เอ็ม เอ ก็อยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เอ็ม วี ก็ไม่เปลี่ยนถูกป่ะ จริงป่ะ ไม่เปลี่ยน เนาะ เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่นะทีนี้ กลับมาที่อุณหภูมิปกติตอนนี้ของเราเย็นๆอยากจะให้เย็นกว่านี้ลดอุณหภูมิลง ยังไม่ถึงจุดน้ำค้างเนาะเอาแค่เย็นเนี่ย เมื่อกี้โอเมก้าไม่เปลี่ยนนะใช่ไหม โอเมก้าเปลี่ยนไหม โอเมก้าเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง ลดลง relative humidity relative humidity เปลี่ยนไหม ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างใด เปลี่ยนไหม อ่ะคุยกันเด้เปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างไรหรือไม่เปลี่ยนเพราะอะไรเชิญ เราลดอุณหภูมิลงนะครับ relative humidity สรุปว่า ใครว่า relative humidity เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นโอเค ไอ้คุณออกมายังยังมาเลย เพิ่มขึ้นใครว่า relative humidity เท่าเดิม เท่าเดิม โอ้ไม่มีเว้ย ใครว่าลดลง ใครว่า relative humidity ลดลง เฮ้ยไม่มีอีกอะ อ๋อแล้วมันเป็นอะไรล่ะ คุณบอกว่าเพิ่มขึ้นใช่ไหม ใครบอกว่าเท่าเดิม ไม่มี ใครบอกว่าลดลง ใครบอกว่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ก็ไม่มี <laughs> ตกลงรู้อยู่แต่ไม่บอก ใครว่ารู้อยู่แต่ไม่บอก <laughs> โอ้ยอาจารย์หาคำตอบไม่ได้แล้ว มามา relative humidity เพิ่มขึ้น เพราะอะไร อ่า
เพราะว่า relative humidity เท่ากับ ความดันของ ไอ ไอน้ำส่วนกับความดันของ แก๊สครับ เอ้ยไม่ใช่แก๊สของแดนสูงสุดครับ และถ้าอุณหภูมิลดลง พี จี จะ ลดลงครับ ยิ่งสูง เอ้ย เพราะฉะนั้น มันจะได้มากขึ้นครับ
แล้วพี วี ล่ะ
พี วี
พี วี เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนไหม พี วี อ่ะถ้า พี วี เปลี่ยน พี จี เปลี่ยนมันจะรู้ได้ไงลดเรื่องลดลง เออเอา ไหนล่ะ เนี่ย ดูอันไหน ดูไหนก็ได้ดูอันไหนอันหนึ่ง เธอคุณดูนี้นะ คำถามแรก พี วี เปลี่ยนไหม พี วี เปลี่ยนไหม